ครับสวัสดีครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง อ่า อีหล่าน้อยเราก็ กำลังเตรียมตัวแล้วพี่น้องกินข้าวอยู่ ทาง อ่า แม่หน่อย แองจี้ บอสอิงก็เพิ่งอิ่มไปเนาะครับผมนะ ตอนนี้เหลือ อีหล่าน้อยเรา กำลัง กินข้าว เตรียมตัวออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ อุบลราชธานี
ไม่ ทำงานช่วยเขา เดี๋ยวจะไม่ทันส่งให้ลูกค้า
บอกว่าโจบอก บอกตัวเดินทางจริงๆ นี่ก็อะไรเป็นนะ ไม่ตัว ไป ว่าด้วยนะตลอด น้ำมันไหม
พ่ออีสานกินบ่
คืออะไร
หอยฟู
ทำไมอย่างเดียว
น้ำตาลฟู
น้ำตาลสด
เอาแต่ผันยัก
อันนี้คือน้ำตาลเนี่ยคือน้ำจากงวงตาลเลยใช่ไหม
น้ำน้ำจาก
ไม่หวานมาก
น้ำจากยอดมะพร้าวอ่ะเอาตรงตาลสด
ที่เขาเอามาเคี่ยวเฮ็ดน้ำตาลบักพร้าวอะล่ะ
เอาไว้
หากินยากของสูงนี่
ใช่ผมอยู่
น้ำตาลหรือน้ำ น้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าวหากินยากต้องไปตัดค่อยข้าว
งวงงวงงวง
งวงบอกข้าว
ภาษา YouTube เพิ่นบ่ฮู้ดอก
แล้วก็พูดออก
ภาษา YouTube มันคนละอย่าง มันสิบ่ได้เฮ้ย
เอาเหมือนเอาไปส่งใส่ใส่ใส่ไหมอ่ะ
แช่ไว้ที่เตาก่อน มันต้องยอมกินเพราะว่ามันของมันเอามายากของมันสูงยอมกินหน่อย กินเทื่อเดียวมันสิหาบ่ได้ต้องยอมกินเทื่อนิดเทื่อหน่อยยอม
ลูกเลยนะไม่เบิ่งเลย
มาก็จะมีเขาอเมริกา
ไอ้หมอลำเลยล่ะ
บุ้ยพระเอกหมอลำทางใดว่าซั่นเพิ่นว่า
หมอลำเอก
ไอ้หมอลำมันเลย
พ่อ วันที่สองเราตรงไหนมาไล่จากพ่อเลย
อะไรเนี่ย
มาได้จากพ่ออย่างเงี้ยขึ้นไปเดาเดี๋ยวเราลงเครื่องบิน
อ๋อ
เอา
บ่ได้ดอก แต่ก็เต้เฮ็ด เป็นตลกบ่ได้เด้
ดี ไม่ได้ตลกเลยล่ะ
เด้อนะ
จะมีสมัยอยู่แล้วจะมีสมัยอยู่แล้ว
เอา
แล้วแหงบอกอยู่แล้วว่าแล้วถือแคนมาเรียบร้อย
ตาย
ย้านแม่หน่อยล่ะสิได้ขึ้น
แน่หน่อยที่สุด
ย้านแม่หน่อยล่ะสิได้ขึ้น
ถึงว่าละฉากอะ
คือคัก
โอ้ยถึงมันค่าเลยที่นี่
เมื่อไหร่ไม่ได้คืนพระเอกคืนเพราะว่าเขาเอาพ่อลูก เพราะลูกร้องเพลงมามาพ่อนั่นแค่
เอาเอาสิเห็นพระเอกใส่ชุดแบบไหนเนาะแต่เบิ่งเด้อ
เนาะสิไปเฮ็ดจะได้ล่ะที่เก่าเฮียันบ่
ร
พระเอกพระเอก
ตนาภรณ์
สีดำเสือสีขาวเสือสีขาวแล้วผูกเนี่ยไข่ขึ้น
ลืมอะไรไหมคุณรัตนาภรณ์
เราไม่ดาวบอก
เต่าเอวเดาปากดูด
เออ
คุณลืมอะไรหรือเปล่าคิดดี
แตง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 
แต่งแต่ง
โอ้ย อยากคิดภาพ
แต่สิเปลี่ยนเพราะว่าในเตาเฮียนตรงไหนเนาะเฮียนเนาะบ่
ๆปากเขาบ้าบัดแอล
ต้อง รอบเบิ่งเลย พี่น้องมาเนี่ย
ฮะ จังได๋ก็ หาเบิ่งครับ
เอาไปใส่แบบไหนอีก
ที่ตองนี่จะใส่ชุดไหน
ชุดเพชรใส่แล้ว
โอ้ยหนูก็สิกล้าหันไปเบิ่งหมอแคนละบัดนี้
ที่คือมีเตาแค่
สิลอกได้บ่คือว่าที่หมอลำสิลอกได้บ่พอบ่แค้น
แจ็คหมอแคนหรืออันหมอลำแล้วสิตายก่อน
เต้าเอวเดาปากดูดแตงแตงแตง
วันนี้อุ้งยิงแบบยื่นหัวลอย
ดาว
แตง
ปวดตัวเพลงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะเนาะ
เอาน้ำ
อ้าวฮันนี่
ครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด้อนะเด้อ
มาเลย
ย้านแม่หน่อยอยู่ได้ขึ้น
ลุงพล แค่
อารมณ์โทษถือว่าขืนอารมณ์โทษถือเป็นมูน้ำจีหลา
เอ๊ะอัน
ออกไปใกล้ๆของแล้วยืดครับแล้ว
มันนั่นเด้
หมอแคนด้านซ้ายหมอแคนด้านขวาวะ
วงวงสีเฮาเฮ็ดคอนเทนต์มันนั่นเด้ ก็ขึ้นไปเต้นแล้วนะ
กินค่อยๆมันเอียง
เละเบิด
เละ
อย่าเถาะ
เอาคนรักเอาไปเด้อ
บ่าวอีสานที่บอกมันกินข้าวกินยา
นี่ไงทีม หางเครื่องมันนั่น
เด้อ
ให้เพิ่นกินก่อนครับเดี๋ยวสิติดไข้นำกัน
งานไทยเขาแล้วว่าหันว่าว่าอย่าหายเล็กหน่อยงานไทยกัน
ไปก็ได้
เอา
เดี๋ยวไข้สิติดนำกัน
จะไข่ติดติดน้ำกัน
พอน
อันนี้เราไปแสดงอยู่ที่
กระปุกบ่ กระปุกใส่อะไร
จังหวัดอุบล
มันสิเล่นได้อยู่บ่วะ ฟังตามบ่หอ
กระปุกประเด็น
แต่ว่าเสื้อหาเจอแล้วใช่ไหม
น่าจะแบบ
ลงคลิปไปแล้ว
ต้องคิดไปแล้ว
มันก็อยู่นั่นแต่แรกแล้วเด้อพ่อ
นี่บอก มันใหญ่แห้งเลย
แต่ว่าเราบ่ใส่ซื่อ
เสื้อสีขาวเนี่ย ใช่
ใส่กล้องเขาไว้โลดเอาเขาแฟน
ที่ ไปถ่ายทอดนั่งเครื่อง
นี่ลงคลิปไปแล้วนี่
เพราะอันนี้มันเก็บ
ในเบิ่งคอมเมนต์ก็จะคอมเมนต์มา
เป็นความผ่อนเลย
กำลังลงสิบนาทีกำลังลงสิบนาทีคนลงหลายปานใด
เปล่า
สิบสามนาทีเป็นหมื่นเลยเนาะหลังบาทหมื่นห้า
นอนหลายจนมาเสียงหลง
ต้องบนแม่งด่า
อืม
บออันนี้มัน
นอนหลายโพดคือว่าติ
นอนหลายจนมาเสียงหลงตั้งแต่
เขามีอยู่หันสองสามกอง
เก้าโมงพุ่นน่ะ
อีหล่าต้องตื่นประมาณจักบ่ายสาม
หน่อยวุ้
เกือบห้าโมงแลง
นั่นล่ะต้องตื่นประมาณจักบ่ายสามมันจะได้มีเวลา
เพราะว่านี่หมัก นี่หมักเกลือบ่
มากินน้ำหมด
เตรียม
วันไหนอันนี้พูดถึงวันไหน
แล้วเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ทุกวัน
ทุกวัน
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เอาเขา
สิบหก
ใช่
กับน้ำพริก
จะได้มีเวลาแบบเตรียมตัวอะไรอะไรด้วย
เอาปลากระป๋องบ่
เอาเขา
อันนั้นเก่า รัดเรื่องเก่าโมงเกือบสิบโมง
เออ
ไป
เซเว่น
เออหมูได้จีบินไปอ่ะนะ
วันที่แปดตอนเช้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
ที่แต่ตอนเช้าจ้า
สิบสามสิบสี่สิบห้า
ในสายนั่นแหละเพราะ
สิบหกสิบ
บินอยู่อุบล
พอไลฟ์สดพอไลฟ์สด
สิบเจ็ด
เราอยู่อุบล
ตอนเย็น
นอนต่ำเจ็ด
บินไปกรุงเทพ
บินไปกรุงเทพ
แปดชั่วโมง
ไปไล่สด
นอนประมาณเจ็ดชั่วโมง
โอ้ยเสียงแหบว่าซั่น
ไม่หูคนเคยมีอย่างเดียวน่ะ แล้วก็โอ้ยเองก็ต้องไปรับมันอยู่อยู่อุบลนะ
ก็ประมาณนี้ล่ะหกหกชั่วโมงพอดีนอนแต่ละมื้อ
ที่จริงมันเป็นมือเดินทางวันที่แปดแต่ว่าเราไปรับงาน
หก หกชั่วโมง หกถึงเจ็ดชั่วโมงถือว่าเต็มเต็มที่แล้วเพราะปกติคนเราต้องนอนอย่างน้อย
โอ้ยบริษัทพอช่วง
อันนี้คือเราเพิ่มบอกหรือว่าอัน
คือต่ำ
แม่
เก่า
ไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
ไม่ระวังนะผมรู้กันนะคือ
แต่ว่าก็บางเที่ยก็ได้นอนมา
นอนนอนยัง นอนนอนยังแบบบ่ได้นอนเลยเต็มที่คือสี่ชั่วโมง
นำนำ แต่ว่าก็ได้นอนมานำรถนำจั่งซี้นะ
วันที่เก่าวันที่
เสียงเสียงคือแหบ
หายโลก
มันถึงมันตื่นเนาะ
รับจากกรุงเทพเขาเพชรบูรณ์
ปกติล่ะคันแม่นนอนดึกแบบนอนดึกดึกนี่เสียงสิแบบ หมดได้คราวเดียวแล้วมันก็เซา
จากเพชรบูรณ์
ไม่เรายังไม่ได้วอร์ม
กินน้ำอุ่น
เพราะว่า
เราเราเพิ่งแบบลุกขึ้นมาแล้ว
อะไร ถ้า
เสียงมันบ่
แบบมา
เรื่องเรื่องเหรอ
ทันตื่น
แม่นล่ะ
เวลาเราบ่ได้ตื่นเราไปร้องเพลงจั่งซี้เสียงมันบ่ออกเลย
ใช้จะเห็นผักกาดบ่
เสียงบ่ตื่น
อากาศไหน
เสียง
โคตรเรา
เสียงบ่ทันออก บ่ได้วอร์มเสียงเนาะ
เออประวัน
เสียงมันหมดมือ
ไปหาอีดีก่อน
ภาษา ภาษาอีสาน
ไปเล่นนำน้องแล้วพี่น้อง อีหล่า
ตาเขาที่กับแจคือกัน
เราบ่ได้ตามไปดอกพี่น้องย้าน
มันบอกมีผักมันมีผัก
บ่ได้ เข้าใกล้อีหล่าปานใดเนาะครับผมเนาะ
ผักกาดก็
เดี๋ยวอีหล่าติดไข้นำ
เราหิวข้าวก็ไหวเรากิน
กินข้าวก็จะพู้นล่ะพี่น้องไป
กินอยู่แต่ว่าผักกินเราบ่ได้รับเราอยู่มากินโดนกระจอกมือของมันเนาะ
กินรุ่นหมู่พู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าย้าน หมู่ติดไข้นำคือกัน
รักมารักรักผัก
เวลาเขามาอยู่
น้ำมัน
เฮ้ย
เคยไปซื้อมาจากแมคโครถูกไหม มันก็มีขายอยู่ข้างนอก
อืมอ่า
หัวหนึ่งสักว่าหาสิบบาทพอที่บาท
ร้านประจำ
อีหยัง
มันต้องมีร้านประจำอยู่ หัวหนึ่งห้าสิบบาทเนี่ย
อีหยังแม่
มันเป็นผักกาดกรอบแก้ว
ผักกาดแก้ว
เขาเรียกผักกาดกรอบแก้ว
ผักกาดแก้วอะล่ะ
เออนี่
นั่นใน
บอกมันบอก
นาน้อย
อืม
ปลูกผักกาดกรอบแก้วอยู่บ่
โอ้
คุณปลูกผักอีหยังเนี่ยในห้างนี่แหละครับ
ปลูกผักกาดหอม
โห เปิดแก้ว
นี่
ต้องมี
ผมไปเบิ่งแล้วก็เขาอยากกินตอนไหนเขาไปซื้อเอา
มันมีอยู่บ่มาแม่นเป็นสลัดบ่
นั่นละมันดูในตระกูลนี่แหละมันต้องมีอยู่แล้วอันเนี้ย
อันนี้
มันเป็นผักในนั้น
มีคนไปเบิ่งให้แน่
ทอดอะ
ผักกาดแก้ว
อยากกิน
แซ่บเดะ
ก็พอมากินกับขนมจีนมื้อน่ะคนกินบักหลายนี่โอ้แซ่บแน่น้ำยาขนมจีนประวัน
มัน มันกรอบเนาะ
ปาน
อะไร
เฮ็ดน้ำยาขนมจีนให้แน่ได้บ่
<laughs>
ได้บ่
นี่ไม่เห็นอหย่างเวลานี่ปุ๊บปั๊บ
บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดตอนนี้ตอนดึกๆมาสิกิน
โอเคบ่ได้ซื้อปลาคอไว้มันเจ้าเนาะ
มันบ่มีอหย่างสิเฮ็ด
ปลากระป๋อง
ซื้อปลาคอมันเจ้าเด้น้ำยากหนึ่งที่มัน
ปลากระป๋อง
ปลาทูก็บ่เหลืออยู่บ่ข้างในตู้
ปลาทูทอดนี่คืนเด้ตัวนี้
พูดเลย
ทอดทอดเลี้ยงพ่อที่กะ แล้วมาแบบนี้ของแล้ว
ปลาทูน่ะเบิดหรอบ่
ปลาทูหน้าน่ะ
ปลาทูอันคือข่อยอันเขาส่งมา
อันก็เฮ็ดน้ำยาสองรอบเด้ก็เบิ่นล่ะ น้ำยาว่าบุญบ่แม่น บุญหยัง จำบ่ได้ ที่พวก เอฟ ซี มาที่แม่ฮักพ่อฮักมา น้ำยาก็กินเลย
อืม
อ๋อ เลี้ยงพาเนาะ ลงไป ข้อยก็คือบอกว่าอยู่ที่ไหน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเนาะ จากหน่อยทีมงานรถตู้ก็จะออกเดินทางแล้ว คลิปนี้มาสารขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม